ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อด สอนนะครับทำสีผมนะครับ ครับวันนี้เรามาเรียนรู้นะครับ มาดูเทคนิคนะครับ มาดูการทำงาน มาดูรูปแบบในลักษณะของงาน change color นะครับ หรืองานสีผมนะครับที่อ๊อด สมจิตนะครับ เอาเทคนิคนะครับ เอาการทำงานเอาเวอร์ชั่นในลักษณะของงาน cut หรืองานตัดหรืองาน change color นะครับ หรืองานทำสีผมนะครับ มาเผยแพร่มาแชร์นะครับ 4 ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว 4 ช่องทางนี้นะครับ เพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่าน ท่านก็สามารถที่จะแอดมินหรือเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ฟรี ครับขั้นตอนแรกนะครับ เรามีการเขาเรียกว่า change แชมพูหรือการสระหรือการล้างนะครับ หรือการทำสะอาดนะครับสองนะครับออสก็มีการลักษณะของการดูลักษณะของผิวนะครับ ว่าเขาเป็นแผลเป็นอะไรหรือเปล่านะครับสามก็คือนะครับ การดูแลหรือบำรุงในลักษณะของเส้นผม อันนี้เป็นหัวใจหลักนะครับ การทำงานในกึ่งของ color cream เนี่ยสิ่งที่สำคัญมากที่สุดก็คือการคุย ความหมายก็คือการที่เขาต้องการได้สีอะไรนะครับ อันนี้เป็นหัวใจหลักนะครับ ส่วนควรที่สอบถาม ความหมายของออสก็คือนะครับ การที่เขาทำสีหรือเคมีมาก่อนเนี่ยนะครับนะ อาจจะไม่ได้ทำกับเรานะครับ ว่าเขาทำสีครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ แล้วก็สีอะไร อันนี้เป็นหัวใจหลักนะครับ บางทีเขาต้องการสีที่มันออกหน่อยนิดนึง หรือออกมาสีสันให้ออกมาสว่าง แต่สีพื้นหนักอยู่ ตรงนี้ไม่สามารถที่จะเคลียร์หรือทำตรงนี้ได้นะครับ ต้องยอมความจริงนะครับ สีที่หนักอยู่ เราจะทำเอา color cream หรือเอาสีที่ชัดๆ ไปลงเนี่ยนะครับ ไม่ติดนะครับนะ สิ่งที่ง่ายก็คือสีพื้นเขานะครับ อันนั้นต้องติดแน่นอนครับ อาจจะเป็นน้ำตาลหรือสีดำนะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะปิดของเขาได้ ส่วนสีสว่างไม่ติดต้องควรจะต้องเคลียร์นะครับ หรือปรับลักษณะของสีผมให้เขาสว่างนิดนึง เราถึงจะลง color cream ได้ ครับวันนี้เรามาเรียนหรือเอาเทคนิคกันเลยดีกว่านะครับนะการที่ทำหรือกึ่งของเคมีเนี่ยอันดับแรกเรามีการลงโคน โคนก็คือหมายความว่าจากโคนถึงปลายที่ออสเคลียร์หรือปรับลักษณะของพื้นผม ความหมายก็คืออาจจะการทำงานหรืออาจจะให้มันมีความเร็วหรือกระชับนิดนึงก็คือการลงหรือลักษณะของการห่างมานิดหนึ่งนะครับ ความห่างของไม้ของออสก็คือการห่างจากโคนมานิดหนึ่ง อันนี้จะทำให้ลักษณะของการปรับหรือสีผมเนี่ยเขามีความสมดุลหรือความเสมอกัน ความหมายของออสก็คือการที่ทำเคมีหรือทำสีนะครับนะ สีที่อยู่ลักษณะของผิวหนัง ความหมายก็คือศีรษะ ตรงนี้นะครับเขามีอุณหภูมิ หรือมีความร้อนนะครับ สีสามารถที่จะปกปิด หรือสีสว่างได้เร็วกว่าส่วนอื่นนะครับนะ ส่วนกลางปลายเนี่ยอาจจะติดได้ช้ากว่านะครับ สิ่งที่แน่นอนที่สุดก็คือการหาโคนมาสักนิดหนึ่ง อันนี้จะทำให้ลักษณะของการ เขาเรียกว่าอะไรปรับหรือการสีให้สม่ำเสมอ ส่วนบางท่านที่บอกว่าเขาใช้สีหนักนะครับ อาจจะเป็นน้ำตาลน้ำตาลกลางหรือน้ำตาลลึกนะครับนะความหมายก็คือสีเข้ม นะครับ ที่เขาต้องการเข้มเนี่ยเราสามารถที่จะลงถึงโคนได้เลยนะครับ ส่วนสีสว่างควรจะต้องให้ห่างนะครับ หรือลักษณะของการลงทีหลังนะครับ ความหมายของอ๊อดลงทีหลังความหมายก็คือจากมีเนื้อผมนะครับ อาจจะห่างโคนประมาณสักเซนหรือ1นิ้วเนี่ยเราห่างไว้ก่อนเลย เราก็ลงผิวนะครับ ความว่าลงผิวก็คือลงตั้งแต่อ่างโคนมาจนถึงปลายนะครับ สุดท้ายนะครับอาจจะใกล้จะล้างนะครับ อาจจะประมาณสัก ทิ้งไว้สัก15 นาทีหรือ 20 นาที แล้วเรามาลงโคนอีกทีหนึ่งแล้วก็ใช้เวลาสัก3หรือ 5 นาทีนะครับ แล้วเรามาขยี้โคนนะครับ แล้วค่อยมาล้างอันนี้สีจะออกมาได้สม่ำเสมอ ส่วนการจบงานนะครับ อาจจะใช้ตัวบำรุง นะครับ หรือใช้ตัวกระชับ หรือใช้ตัวเสริมสร้าง หรือใช้ตัวปรับลักษณะของนะครับผิว อันนี้ก็คือหัวใจหลัก ส่วนการที่เรานะครับอาจจะเป็นลักษณะของการเพิ่ม ความหมายของอ๊อดก็คือการเพิ่มมูลค่ารายได้เพิ่ม ความหมายก็คือการที่เรานะครับอาจจะเป็นลักษณะของการดูแลบำรุงนะครับ หรือเป็นตัวทรีทเมนต์หรือเป็น hair spa นะครับ หรือเป็นการตบสปา ตลอดจนถึงการฟักไฮไลท์ อันนี้เราสามารถที่จะสร้างมูลค่านะครับรายได้เพิ่มมากกว่าราคาเก่าขึ้นมาอีกนิดหนึ่งอันนี้ก็คือเป็นแนวหรือหลักการดีกว่านะครับ ครับเช้านี้ผมอ๊อด สมจิตนะครับดิสพักดีหรือ KTO by Academy เอาเทคนิคนะครับ เอาการทำงานเอารูปลักษณ์ของงานนะครับ change color นะครับหรืองานทำสีนะครับมาเผยแพร่ มาแชร์นะครับ 4 ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว 4 ช่องทางนี้นะครับ เพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่าน ท่านก็สามารถที่จะแอดมิน หรือแท็กนะครับเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ฟรี ส่วนเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับ เป็นกำลังใจอ๊อดด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามนะครับ กดการแจ้งเตือนและกดรูปหัวใจ และขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับ เป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้อ๊อดและทีมงานนะครับ เดินหน้าก้าวต่อไป จากงานเคมีนะครับ หรืองานลงสีนะครับนะสิ่งนะครับที่ควรจะต้องรู้ความหมายของอ๊อดก็คือนะครับ การที่เรานะครับปรับหรือการดูแลลักษณะของเส้นผม หัวใจหลักเลยนะครับ การเคมีนะครับ บางทีต้องยอมนะครับ ผมที่เขามีการฟอก การเคลียร์นะครับ หรือการกัดสีนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของผมที่เบานะครับ หรือเหยินนะครับ สิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือการนะครับดูแลหรือบำรุงนะครับ หรือใส่ตัวเสริมสร้าง หรือใส่ตัวกระชับนะครับ หรือการปรับลักษณะของเส้นผม อันนี้หัวใจหลัก ส่วนบางท่านนะครับที่มีผลิตภัณฑ์ความหมายของอ๊อดนะครับ อาจจะเป็นท่อพ่นนะครับ หรือเป็นตัวสปานะครับ หรือเป็นตัวทรีทเมนต์หรือเป็นตัวหมักนะครับ ทุกตัวนะครับ อันนี้กล้าคุยได้ว่าดีนะครับนะ ทุกงานควรจะต้องใช้หรือดูแลตรงนี้นะครับนะมีอยู่แล้วนะครับก็ใช้ผลิตภัณฑ์ที่เรามีนะครับนะส่วนถ้าไม่มีนะครับบางท่านที่เราซื้อมานะครับก็จะมีเป็นเซตนะครับอันนี้เราสามารถที่ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มันตรงกับเซตของเขาจะทำงานได้ง่ายนะครับส่วนการจบนะครับความหมายของออสนะครับการจบบางท่านที่ดูแล้วนะครับสภาพเส้นผมนะครับหรือลักษณะของเส้นผมเนี่ยนะครับ เขามีลักษณะของการเขาเรียกว่าปกปิดได้เพียงพอไหมความหมายของออสนะครับบางท่านที่ต้องการนะครับให้สีสม่ำเสมอนะครับเราอาจจะรูดที่นี้ความหมายก็คือนะบางท่านที่มีแชมพูดีกว่านะครับนะอาจจะเป็นแชมพูที่สีขาวนะครับเป็นครีมออกมานิดหนึ่งแชมพูสีขาว แต่เหมือนกับเราทำงานอีกครั้งหนึ่งนะครับนะแต่ตั้งแต่นะครับแบ่งผมเป็นชั้นนะครับหรือการทำงานเป็นช่อเราก็ใช้นะครับแชมพูที่เราแตะอยู่นะครับนะหรือแตะทีละชั้นนะครับรูดทีละช่อนะครับอันนี้ก็คือการเกลี่ย ในที่นี้ความหมายของผมก็เกลี่ยสีตั้งแต่โคนจดปลายนะครับออกนี้ออกมาแชมพูนะครับที่ออสบอกว่าสีขาวเนี่ยนะครับเขาสามารถที่จะเกลี่ยหรือปรับลักษณะของสีนะครับผมออกมาตั้งแต่โคนจดปลายเนี่ยให้มีการ smooth นะครับหรือเป็นลักษณะของเส้นเดียวกันอันนี้แน่นอนนะครับลองหัดหรือเอาหลักการหรือการทำงานที่ออส สมจิตนะครับดิสพักดีหรือเคทูคอนมีทำดูนะครับบางทีท่านแตะไปแล้วแล้วก็แตะเป็นก้อนๆนะครับสีอาจจะตกค้างหรือลักษณะอยู่ในตามจุดที่เป็นก้อนอยู่ส่วนถ้านะครับเราแตะใช้แชมพูแล้วก็ค่อยรูดเหมือนกับทำทีละชั้นนะครับสีนะครับจากโคนจากปลายเนี่ยจะออกมาได้ smooth นะครับหรือมีความกลมกลืนกันนะครับเป็นเทคนิคเป็นการทำงานนะครับที่ออสมีโอกาสนะครับไปศึกษานะครับไปเรียนรู้นะครับหรือไปเอาการเอางานในรูปแบบของงาน change color นะครับที่ฝรั่งเศสนะครับเราเอาหลักการหรืองานทำสีหรืองานเคมีเนี่ยมาเผยแพร่มาแชร์นะครับเพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่านท่านก็สามารถที่จะแอดมินนะครับหรือแท็กเข้ามาได้ทางช่อง TikTok แต่อย่าลืมนะครับเพียงท่านแอดนะครับเอกมครับ SOMJIT นะครับออสสมจิตนะครับหรือออส TikTok ตรงนี้ท่านก็สามารถศึกษาและก็เรียนรู้ได้ส่วนการศึกษาหรือเรียนรู้เนี่ยนะครับเราควรจะต้องให้รู้ลักษณะของทองแท้ความหมายของออสก็คือการที่ทำเคมีต่างๆนะครับจุดประสงค์หลักนะครับคือหลักการทำงานคือต้องการให้สวยนะครับสิ่งที่จะสวยงามได้นะครับการทำงานที่ค่อนข้างที่จะละเอียดความหมายก็คือการที่เราแบ่งหรือทำทีละชั้นนะครับหรือแตะหรือรูดอย่างที่ออสเกินอันนี้ก็คือเป็นงานการและออสยังมีการ pan นะครับตัดผมหญิงตัดผมชายเกล้าผมทุกรูปแบบออสมีการ pan ไปทางช่อง TikTok ส่วนทาง Facebook Live Everyday แต่ละวันออสเอางานเอาข่าวสารนะครับเอารูปแบบต่างๆมีการ pan มีการแชร์ไปทางช่อง Facebook Live Everyday เพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่านท่านก็สามารถที่จะแอดมินหรือแท็กนะครับเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ทางช่อง Facebook นะครับอาจจะเป็นงานดัด นะครับคืองาน permanent อาจจะเป็นงาน change color นะครับคืองานทำสี อาจจะเป็น rebonding นะครับคืองานยืดหรือเป็นกึ่งของดิจิตอลความหมายก็คือเป็นแนวของดิจิตอลหรือเป็น spa perm ก็คืองานดัดปลายแล้วก็ยืดโคนนะครับทุกรูปแบบหรือแขนงของเสริมสวยออสมีการ pan นะครับไปทางช่อง Facebook Live Everyday เพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่านท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กนะครับเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ทางช่อง Facebook หรือ Facebook Live Everyday นะครับจบงานออสมาพับหรือมาเก็บลักษณะของสัดส่วนของผม ความหมายก็คือปลายลายชายแนวที่เราทำแล้วนะครับ เราลุกเสร็จแล้วเราเก็บสัดส่วนออกมา อันนี้ก็คือความสะอาดนะครับ หรือความเป็นระเบียบหรือเป็นความที่เรียบร้อยนะครับ ความรู้เทคนิคต่างๆ อย่าลืมนะครับ เพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่าน ท่านก็สามารถแท็กหรือเข้าไปศึกษาเรียนรู้ได้ทางช่อง Facebook นะครับ ส่วนนะครับทางช่อง YouTube ออสมีการ pan ไปประมาณสัก1,000 EP ความหมายก็คือ1,000ตอนนะครับ เพื่อนน้องที่ชอบนะครับ อาจจะชอบผมชาย ท่านก็สามารถที่จะแอดมินหรือแท็กเข้าไปศึกษาเรียนรู้ได้ผมชาย ส่วนชอบผมหญิงนะครับ ศึกษาเรียนรู้เช่นเดียวกัน ส่วนงานเกล้าผมนะครับ งานแต่งหน้านะครับ ตลอดจนถึงงานเขียนคิ้ว หรืองานสไลด์คิ้ว หรืองานลักษณะของงานทำ hairpiece ทุกรูปแบบออสมีการ pan หรือแชร์ไปทางช่อง YouTube นะครับ แต่อย่าลืมนะครับ พิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube ตรงนี้ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้าไปได้ทางช่อง YouTube นะครับ ส่วนน้องใหม่นะครับมาแรงคือทางช่องเรียว ตรงนี้เขา open นะครับหรือเปิดกว้าง เชิญชวนดีกว่านะครับให้เพื่อนให้น้องนะครับแขนงของสายวิชาชีพนะครับเข้ามา content หรือ present งานกันได้ทางช่องเรียว ผมเชื่อนะครับหลายท่านมีกายภาพมีการทำงาน มีรูปลักษณ์ของการทำงานที่โดดเด่นอยู่แล้ว อาจจะร้องรำทำเพลงเต้นหรือทำอาหาร ทุกรูปแบบหรือแขนงของสายงานที่ท่านถนัด ท่านก็สามารถเข้ามา content หรือ present งานกันได้ทางช่องเรียว อย่าลืมนะครับทางช่องเรียวก็ open หรือเปิดให้ลักษณะทุกๆท่านนะครับมาเอาความรู้หรือถนัดของการทำงานในรูปแบบต่างๆ ถือว่าเรามาแชร์หรือแบ่งปันให้กันนะครับทางช่องเรียว จบงานนะครับออสมาเก็บลักษณะของปลายผม ปลายลายชายแนวที่เราพับหรือเก็บนะครับ เราต้องการให้ดูลักษณะของสัดส่วนของผม ที่เราทำนะครับก็ออกมามีความกลมกลืนกันไหม ส่วนการแตะหรือการลูบหรือลักษณะของสีผมที่เราได้ระดับชั้น ให้เขามีลักษณะตั้งแต่โคนถึงจดปลายมีความสม่ำเสมอ อันนี้ก็คือหัวใจหลัก ครับเพื่อนน้องนะครับ ตลอดจน FC ทุกท่าน อย่าลืมนะครับ 4 ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว เปรียบเสมือนบ้านของท่านนะครับ อยากจะศึกษาหรืออยากจะพัฒนานะครับ หรืออยากจะเอาหลักการต่างๆนะครับที่ออสไปศึกษาไปเรียนรู้มาเอามาเผยแพร่มาแชร์ 4 ช่องทาง ตรงนี้ท่านก็สามารถที่แท็กหรือแอดมินเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ฟรีนะครับ ส่วนเข้ามาแล้วนะครับ เป็นกำลังใจอ๊อดด้วยนะครับ ขออีกครั้งนะครับ ช่วยกันกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามนะครับ กดการแจ้งเตือน กดรูปหัวใจ และขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับ เป็นพลังใจอย่างหนึ่ง ที่ทำให้อ๊อดและทีมงานนะครับ เดินหน้าก้าวต่อไป งานแขนงในกึ่งของเคมีนะครับ หรืองานแขนงในงาน permanent ทุกสัดส่วนนะครับ อยู่ในหลักสูตรหรือการทำงานในกึ่งของสายวิชาชีพ หรือกึ่งของงานเสริมสวยนะครับ เพื่อนน้องอาจจะเป็นผมหญิง ผมชายนะครับ ท่านก็สามารถศึกษาหรือเรียนรู้นะครับ หรือเอาหลักการต่างๆ นี้ได้ เพราะการสร้างมูลค่าเพิ่มนะครับ หรือการสร้างรายได้เพิ่ม ตรงนี้เป็นหลักการของการทำงานที่ดำรงชีวิตหรือการอยู่รอดของแต่ละซาลอนนะครับ จบงานนะครับ เรามาเคลียร์หรือมาเก็บลักษณะของสัดส่วนต่างๆ จะเห็นนะครับกรอบลายชายแนวหรือปลายผมเนี่ยออกมาได้ smooth หรือลักษณะของความกลมกลืน เป็นเทคนิคนะครับ หรือเป็นการทำงานที่อ๊อดและทีมงานนะครับ ความรู้หรือลักษณะของการทำงานในแขนงต่างๆ เช่นเดียวกันนะครับ ครับวันนี้ผมอ๊อด สมจิต ดิษภักดีนะครับ หรือ KTO Bar Academy ขอขอบคุณเพื่อนน้องนะครับ ตลอดจนชาว FC ทุกท่าน ที่ท่านยังรักนะครับ และยังติดตามในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผม KTO Bar Academy กันอยู่ อย่าลืมนะครับ ความรู้นะครับ หรือการให้การซึ่งกันและกัน ความรู้ที่เรามาแบ่งปันหรือแชร์ ความรู้นี่ครับที่เราสามารถที่เรียนรู้หรือพัฒนาไปกันได้นะครับ ทาง 4 ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว 4 ช่องทางนะครับการที่อ๊อดเกริ่นแล้วนะครับ ท่านก็สามารถที่จะหาหรือเอาหลักการนะครับ หรือความชอบในตามที่ท่านถนัดนะครับ อันนี้ก็คือแนวทางหรือหลักการนะครับ ครับวันนี้เราแล้วครับเอาความรู้หรือแขนงของต่างๆ และอย่าลืมนะครับ เดี๋ยวเราจะพบกันนะครับ เจอกันนะครับ ในรายการนะครับ อาจารย์อ๊อดสอนตัดผม แต่อย่าลืมนะครับ หลายท่านที่ชอบ หลายท่านที่ชมนะครับ ท่านก็สามารถจะแอดมินหรือแท็กเข้ามาได้ตรงช่อง YouTube นะครับ พิมพ์คำว่านะครับ อาจารย์อ๊อดนะครับ สอนตัดผมนะครับทาง YouTube ตรงนี้ท่านก็สามารถศึกษานะครับ หรือพัฒนาหรือเอาหลักการหรือการแนวทางต่างๆนะครับ ได้นะครับ ส่วนการจบงานนะครับ เรามาดูนะครับ ถึงความละเอียดนะครับ หรือการลักษณะของการนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่นะ